สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศี มังกรนะคะ ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรปีหกหกนะคะ มกราปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ เพื่อนๆยังสบายดีกันอยู่ใช่ไหมคะ ไปเที่ยว ที่ไหนมาบ้างคะ <laughs> ช่วงที่ผ่านมานะคะ โอเคค่ะ ดาวก็ต้องขอโทษด้วยที่หายไปนานแล้วนะคะ เพื่อนคนเพื่อนคนไหนที่เห็นดาวเป็นครั้งแรกคลิปแรกก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับเพื่อนท่านท่านอื่นด้วยได้เห็น แล้วก็เป็นกำลังใจต่อๆกันไปนะคะ อ่า ก็ขอให้ทุกคน อ่า เดือนมกราคมนี้ก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองอยากคาดหวังเอาไว้ให้สำเร็จนะคะ ภายใน อาจจะเป็นปีนี้อยากตั้งเป้าอะไรไว้นะคะ ว่าไหนที่อยากจะให้มันสำเร็จก็ขอให้ทุกคนสำเร็จไปด้วยดีนะคะ ไม่มีอะไรที่มันยากเกินกว่าความสามารถของเรา นะคะ โอเคค่ะ อ่า ถ้าการทำนายของ Dao Sky ไม่ตรงกับท่านไหนดาวก็ต้องขออภัยด้วยณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าอันไหนที่มันดีก็ขอให้ อ่า เพื่อนๆเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ที่จะก้าวต่อไป ถ้าสิ่งไหนที่ อ่า ทำนายแล้วรู้สึกไม่ดีก็ขอให้เก็บเอาไว้เพื่อเป็นสติเตือน ใจตัวเองนะคะ ว่า เออ เราจะไม่ทำ ทำแล้วมันจะเกิดแบบนี้ ก็สามันก็เป็น จุดจุดหนึ่งที่เตือนเราไว้ได้นะคะ โอเคค่ะ อ่า เราดาวก็ขอทำนาย เริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีมังกรเลยนะคะ ว่า เดือนมกราคมปีหกหกนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีมังกรบ้างนะคะ ส่วนท่านไหนที่ติดตาม Dao Sky มาโดยตลอดดาวก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ จากใจนะคะ อ่า ก็ยังเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกๆท่านเสมอนะคะ ทุกๆอย่าง มีทางออกของมันเสมอนะคะ ยกเว้นเวลาเท่านั้นเป็นตัวกำหนดนะคะ ว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จได้เมื่อไหร่นะคะ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่กับชาวราศีมังกรทุกท่านนะว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ จับเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ท่านไหนที่ฟังคลิปของดาวแล้วมีคำถาม ที่อยากจะรู้มากกว่า ที่ฟังนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ใต้คลิปมาได้นะคะ แล้วก็ถามได้หนึ่งคำถามนะคะ ท่านละหนึ่งคำถามนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่คิดค่ะ สามารถถามได้นะคะ เดือนมกราคมราชาราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ บางท่าน ก็อาจจะ ได้รับตำแหน่งใหม่ๆนะคะ ชาวราศีมังกร หรือได้ทำอะไรใหม่ๆที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ ซึ่งมันเกิดจากความสามารถของคุณนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ ตัวตนของคุณณเวลานี้เป็นคนที่เก่งมาก มีอำนาจ เป็นที่เคารพและเกรงกลัวสำหรับคนรอบข้าง คนที่พบเห็นคุณนะคะ บางคนก็จะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ แล้วในส่วนของการเงินของคุณในช่วงเดือนมกราคมนะค่อนข้างจะ อืม มันค่อนค่อนข้างจะรัดตัวมากนะคะ ขยับไม่ได้เลยเรื่องของการเงินนะคะ ค่อนข้างจะตึงเครียดมากในช่วงเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะ ก็พยายามจะ อ่ะ เก็บ ประมาณนี้ อ่ะ เก็บนะ ไม่ไหวละอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยัง อ่า พยายามที่จะให้มันเหลือเก็บบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ อ่า ในส่วนของคนรอบข้าง เขาก็จะมองคุณเป็นคนที่ อ่า สู้กับทุกอย่าง ปกป้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ อ่า สามารถเทคแคร์คนรอบข้างได้ตลอดนะคะ เป็นคน อ่า ดูสามารถดูแลตัวเอง แล้วคนรอบข้างได้ แล้วก็เป็นคนที่ อ่า เก่ง มีความสามารถนะคะ ในส่วนของการ อ่า การทำงานช่วงนี้ผมค่อนข้างจะทำแล้วเหมือน ทำไม่คุ้มกับ ไม่คุ้มกับ อ่า สิ่งค่าตอบแทนดีกว่า เอาอย่างนี้เดี๋ยวพูด พูดแบบ เอ่อ ง่ายๆนะ มันทำแล้วเจ็บตัว ทำแล้วเข้าเนื้อประมาณนี้นะคะ แต่ตัวคุณก็ยังมองว่า เออ มันได้นะ มันก็ยังมีประโยชน์สำหรับเรานะ มันก็ยังโอเคนะ ทำงานเยอะหน่อย แต่มันก็บางอย่างมันก็ มีผลประโยชน์ เล็กๆน้อยๆเข้ามาเราบ้าง แต่คุณ แต่ตัวคุณก็ต้องสู้ ตัวด้วยตัวคุณเป็นคนที่สู้แล้วเป็นคนเก่งค่ะ แล้วในส่วนของสิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของสินทรัพย์มากกว่านะ ชาวราศีมังกร คุณหวังอยากจะได้ซื้อบ้านซื้อรถขายบ้านขายรถบางคนก็ อาจจะ อยากจะได้ที่พักอาศัยอยากจะ อยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ แต่มันก็สำเร็จมันจะได้มานะแต่มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับคุณนิดนึงคุณต้อง อ่า สิ่งที่คุณจะได้มันจะได้มาจากการที่คุณได้ไปแก้ไขอะไรบางอย่างนะ ในเรื่องที่ ในเรื่องที่ยากอะแล้วคุณ คุณจะคุณจะคุณจะได้มันมาคุณมันจะได้มาเพราะความสามารถของคุณมากกว่าเอาง่ายๆดีกว่า นะเพราะว่าตัวคุณเองอะ ตอนนี้กำลังจะ บางคนก็อาจจะอยากจะตอนนี้อาจจะปรับปรุงเรื่องของที่ที่อยู่ที่อาศัยให้มันดีขึ้น นะคะแต่ด้วยที่ว่ามันอาจจะมีปัญหาผลกระทบในเรื่องของการเงินของคุณด้วยนะคะ ฉะนั้นคุณก็ พยายาม อ่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะคะ อ่า หรือบางคนก็อาจจะ อ่าอยาก ซื้อบ้านซื้อรถขายบ้านขายรถอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเกี่ยวกับอ่าสังหาหรือทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้คุณจะพิจารณาเรื่องของความคิดของคุณจะอยู่ในจุดๆนี้มากกว่า ในเรื่องของการเงินคุณจะค่อนข้างจะตึง ของชาวราศีมังกรนะคะ ในส่วนของเรื่องของความรัก คนชาวราศีมังกร การพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปทางที่ดีนะคะเป็นไปในทางทางที่ดีขึ้น คนที่ไม่โสดแล้ว ความรักก็ดีไม่มีปัญหาอะไรก็มี happy ยัง happy กันดีนะคะ ก็อาจจะพากันไปเที่ยว นะคะไปพักผ่อน สำหรับชาวราศีมังกรนะคะโอเคค่ะน่าจะมีประมาณนี้ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรทุกท่านที่มีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินความรัก อ่า ก็ สิ่งไหนที่ไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะคะสิ่งไหนที่ตรงก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ที่จะก้าวต่อไปนะคะ ทุกปัญหามีทางออกมาเสมอนะคะ ยกเว้นเวลาเท่านั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตของคุณจะสำเร็จได้เมื่อไหร่นะคะโอเคค่ะ ค่อยๆเดินนะคะเพื่อนๆมันอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนอย่างที่เราคิดเอาไว้แต่ทุกก้าวมันก็มีความสำคัญสำหรับตัวเราเสมอนะคะ โอเควันนี้ลาก่อนนะคะเอาไว้คลิปหน้าเรา มาเจอกันใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ บ๊ายบาย